สองตายายขับขี่รถจักรยานยนต์ชนรถเก๋งได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 24 ตุลาคม 2564 ร้อยตำรวจเอกรณชัยชอบค้า รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหัวหิน ได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถาน มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถเก๋ง บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 223/500 ถนนเพชรเกษมสายเก่าหัวหินปราณบุรีขาล่องใต้ ตำบลหนองแกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยรถพยาบาล หน่วยกู้ภัยสว่างหัวหินธรรมสถาน ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าสีฟ้า หมายเลขทะเบียนขอไข่จอจานยอยักษ์51ประจวบคีรีขันธ์ล้มอยู่ข้างทาง มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน2ราย คือนายวาทีช้างเผือกอายุ 79 ปี ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ สภาพขาขวามีลักษณะผิดรูปรู้สึกตัวดี รายที่2ชื่อนางนิตยาช้างเผือกอายุ 80 ปี แขนขวาผิดรูปขาขวาผิดรูป อยู่ในอาการมึนงง รถพยาบาลหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถาน2คันนำส่งโรงพยาบาลหัวหิน ใกล้กันพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อนิสสันมาร์ชสีน้ำตาล หมายเลขทะเบียนกไก่กควาย7886ชัยนาทจอดอยู่สภาพบริเวณไฟหน้าและตัวถังด้านซ้ายเสียหาย จากการสอบถามนายรุ่งโรจน์โตยิ่งอายุ 44 ปีเล่าว่า ตนได้ขับรถยนต์เก๋งมุ่งหน้าไปทางอำเภอปราณบุรี พอถึงที่เกิดเหตุ ตนเห็นรถจักรยานยนต์ที่ขับขี่อยู่ไหลทาง จู่ๆก็เบี่ยงรถออกมาตัดหน้ารถของตนเอง จึงเกิดการเฉี่ยวชนกันเกิดขึ้นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส อย่างไรก็ตามทางพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างหาสาเหตุของการเกิดเหตุในครั้งนี้ต่อไป